เออ จะได้เห็นคนด้วย เออ เกินไป มากเกินไป ไม่เห็นจอยอะ นั่นละ
โอเค
เดินหน้าไปหน่อย เออ
ใส่เสียงภาษาไทยด้วย
ฮะ
ใส่เสียงภาษาไทยด้วย
นี่นะครับ ช่างเชื่อมมือหนึ่งของซังโด ซังโดไทย
ใส่เสียงภาษาไทยในอินเดีย
ได้รับรางวัลมาแล้วสองรอบนะครับ ยกขึ้นมา เออ ละพอ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับช่างเชื่อมจากซังโดครับ ที่ว่าที่สถานการณ์ตอนนี้ครับช่วงโควิดครับ
เออ
ใส่เสียงเลยพี่
สวยมากครับ
เอาเสียงเลย
สวยงาม
สวยงามเลย